สวัสดีค่ะ ผู้ที่สนใจต้นไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็กลับมาติดตามดูต้นออมด่างนะคะ ออมเงินออมทองออมหน้าด่างนะคะ ซึ่งครูทิพย์โชคดี ยอดหนึ่งที่แตกอยู่ตรงน้ำตกของครูทิพย์นะคะ เขาแตกออกมาเขาเป็นใบฮาฟนะคะ ด้านหนึ่งเข้มด้านหนึ่งจาง โทนชมพูตอนใบอ่อนๆ พอแก่จัดก็จะเป็นเขียวเข้มด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเป็นเขียวเข้ม อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเขียวอ่อน ให้เห็นอย่างดังนี้นะคะ ประมาณนี้ละค่ะ นี่ใบล่าสุดนะคะ แต่ตอนนี้คุณนี่คือใบก่อนก่อนโน่นเห็นไหมจะมีรอยไหม้เริ่มแก่แล้วนะคะ ตัวนี้อ่อน แต่ที่เห็นเขาสีเป็นอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้กำลังทดลองเอามาตั้งกลางแจ้งนะคะ ตรงแคร่หน้าบ้าน ใต้ร่มไม้หน่อยๆ โดนแสงทั้งวันนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ ต้นนี้นะคะก็จะสลับกัน จะมีต้นที่เป็นใบไม่ด่างนะคะ และก็มีใบที่ด่างสลับกันแบบนี้ ครูทิพย์มีกี่ต้น ตัดยอดออกมาชำแล้วก็ได้ต้นนี้นะคะ ยังไม่ได้ชำอีก คิดว่าจะต้องชำแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วว่านี่ใบล่าสุดเขายังแบ่งสีแบ่งโทนแบบนี้ แสดงว่าต้นกอนี้ก็คือเขาจะได้กอที่แบ่งสีแน่นอนนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ สองใบนี้ไม่แบ่งสีนะคะ แต่ใบอื่นๆก็แบ่ง ถ้าดูที่โคนต้นก็จะเห็นว่าเขาจะขึ้นสลับกันระหว่างแบ่งสีและไม่แบ่งสีนะคะ ก็รอดูว่านี่ยอดที่กำลังขึ้นใหม่นี้นะคะ พอคลี่ใบออกมาแล้วเขาจะเป็นยังไง มีอยู่หนึ่งสองที่ยังไม่คลี่ใบและนี่ก็คือใบอ่อนที่เพิ่งจะออกมาใหม่ ตรงนี้ถ้าเขาบานตอนแรกที่ตรงอยู่น้ำตกเขาก็จะด้านหนึ่งออกสีชมพูนิดๆนะคะ สวัสดีค่ะ